พ่อลูกคู่บุญน้องอาอายสกุณพรแล้วก็พ่อจ๋านกพงศกรมีเรื่องให้เราได้ใจฟูอีกแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกว่าล่าสุดนี้ทางบอสนกพงศกรได้มีการไปเซอร์ไพรส์วันเด็กแล้วก็ปีใหม่พร้อมๆกันให้กับน้องอาอายสกุณาพร ต้องบอกว่า reaction ของน้องอาอายสกุณาพรคือ อึ้งมากๆกับของขวัญที่ทางบอสนกพงศกรได้มีการมอบให้นั่นเองค่ะสำหรับบอสนกพงศกรของเรานะคะก็คือช่วงนี้ให้กำลังใจลูกสาวบ่อยครั้งมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่า อยู่ด้วยกันมาเนี่ยปีกว่าๆรักกันเหมือนพ่อเหมือนลูกแท้ๆเลยนะคะบอสนกล่าสุดนี้ทางบอสนกได้มีการมาโพสต์นะคะในทางเพจนกพงศกรเป็นคลิปวิดีโอประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ที่ได้มีการไปเซอร์ไพรส์น้องอาอายสกุณาพรอยู่ในเต็นท์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะเปิดนะคะสำหรับโพสต์ล่าสุดของทางนกพงศกรให้ดูก่อนอัปเดตโพสต์สักหน่อยนะคะ เพราะว่าบอสเนี่ยวันนี้ได้มีการโพสต์แคปชั่นอีกแล้วแคปชั่นดีๆ ขอรวมขอรวมในอ่ะเพจนี้เอ่อในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้พงศกรแสนปากดีได้มีการมาโพสต์บอกว่า จะโด่งดังแค่ไหนจะเสียงดีแสดงเก่งขนาดไหน หากขาดคน support ขาดคนสนับสนุน ก็ไม่มีความหมาย ยามขึ้นจงรักษาไว้ให้ดี คนที่รักเราเพราะยามลงโหยหา อย่าเลือกปฏิบัติสม่ำเสมอยั่งยืนนะคะ แล้วก็เย็นนี้พบกันที่สว่างแดนดินสกลนครค่ะ นั่นก็คือวันที่ แปด วันพุธที่ แปด นั่นเอง แล้วเราก็ได้เข้าไปเห็นจากทางพงศกรนะคะ นกพงศกรได้มีการไปเซอร์ไพรส์น้องอาอายสกุณาพรสำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มสามารถเข้าไปได้ทางเพจเนี่ยค่ะนกพงศกรนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูนะคะ แต่จะมาพูด moment ที่เรารู้สึกว่ามันหิวใจมากๆเลย ใครอยากดูคลิปเต็มสามารถไปดูได้นะคะ คือบอสนกพงศกรเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ค่ะ ถึงคลิปวิดีโอนะคะ ที่วันนี้พ่อจ๋าเซอร์ไพรส์ของขวัญลูกจ๋ามาลุ้นนำกันครับเนี่ยค่ะทุกคนเป็นวิดีโอคลิปนี้นะคะ ที่ทางบอสนกพงศกรได้ถือกล่องเล็กๆ เดินหาอาอายสกุณาพรเนี่ยโอ้โหหลายเต็นท์มากๆกว่าจะเจอ สุดท้ายก็ไปกองกันอยู่ด้วยกันทั้งญาติทั้งอะไรอยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมาย แล้วน้องก็นั่งอยู่บนเปลค่ะทุกคนน้องนั่งอยู่บนเปลแล้วพ่อจ๋าก็บอกว่าเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กแล้วกัน ปีใหม่มันแค่เทศกาลก็คือรวมๆกันไปเลย เพราะว่าปีใหม่เนี่ยบอสบอกว่าน้องนะมีความหน้าหงอยๆคิดว่าน้องจะงอนหรือเปล่าที่ไม่มีของขวัญให้นั่นเองค่ะสำหรับของขวัญชิ้นนี้นะคะ เชื่อว่ามันเป็นของที่มีค่าบอสนกบอกว่าเป็นของที่มีค่า เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคนเก่งคนขยันคนอดทน เพราะว่าสิ่งนี้ของมีค่าเหมาะสมกับคนที่มีค่าค่ะนั่นก็คือทองจำนวนประมาณหนึ่งบาทนะคะถ้า ฟังไม่ผิดได้ยินอยู่ในคลิปว่าหนึ่งบาทเต็มๆค่ะทุกคนคือไม่ธรรมดาโอ้โหทองสมัยนี้หนึ่งบาทคือหลายหมื่นบาทเลยนะคะแล้วบอสก็ได้มีการเอามาเซอร์ไพรส์น้องอาอายสกุณาพรตอนแรกบอกว่าซื้อขนมมาฝากลูกลูกก็แกะไปแกะไปคือสีหน้าอาอายคือเห็นเลยว่าตกใจมากๆกับสิ่งที่ได้เจออยู่ข้างหน้านั้นก็คือทองหนึ่งเส้นและทางบอสนกก็ได้มีการสวมใส่ให้กับน้องอาอายสกุณาพรค่ะแล้วบอสก็บอกว่าเนี่ยเออรอให้พ่อรวยก่อนนะอะไรแบบนี้จะให้เยอะกว่านี้อาอายก็บอกประมาณว่านี่คือสิ่งของที่มีค่ามากที่สุดแล้วสำหรับอาอายสกุณาพรค่ะทุกคนอุ้ยทั้งกอดทั้งหอมกันอยากให้ทุกคนไปดูมากๆโมเมนต์คือดีมากๆพอสาวเนยเห็นแล้วก็ต้องรีบด่วนมาอัดคลิปเลยเพราะว่า เป็นโมเมนต์ที่ใครๆอ่ะ ก็ รอคอยเป็นโมเมนต์ที่ใครเนี่ยสำหรับคนที่ชอบบอกว่าพ่อจ๋าทำไมไม่รักลูกจ๋าบ้างเนี่ยมาดูคลิปนี้จะเห็นเลยว่าพ่อเขารักลูกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่แค่ด้วยการงานของเขาเขาต้องมีห่างกันบ้างจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเหมือนเป็นปาต้องโกซาลาเปาอันนี้มันไม่ได้นะคะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมีเวลาของมันและวันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ใจฟูสุดๆค่ะทองหนึ่งบาทนี้บอสก็บอกว่าเป็นของที่มีค่าตอนนี้ทองมันกำลังมีราคามีค่าก็เหมาะสมแล้วกับน้องอาอายสกุณพรที่มีค่าแล้วก็เก่งนะคะทุกคนหลังจากที่โพสต์ออกไปไม่กี่นาทีเท่านั้นโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยคนแห่คอมเมนต์รัวๆเลยค่ะบอสก็บอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ของแม่ๆนะครับเพราะว่าจะพามาดูสำหรับพ่อพ่อแม่ๆที่ได้มีการมาคอมเมนต์ยิ่งเห็นยิ่งใจฟูเป็นกันใหญ่ค่ะเพราะว่าทางบ้านฮักของน้องอายคือบ้านฮักที่อบอุ่นมากๆเลยจริงๆค่ะพ่อจ๋าใจดีซื้อทองให้ลูกสาวตั้งหนึ่งบาทน่ารักมากๆพ่อจ๋ารักอาอายเหมือนอาอายรักพ่อจ๋ามากๆนะคะอ่าคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ น่ารักมากทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ พ่อจ๋าได้ลูกแก้ว ลูกขวัญมาอยู่ด้วยโชคดีมากเลยค่ะนะคะสำหรับอาอายสกุณาพรน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกรักลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักกับลูกสาวคนเก่งตลอดเลยจ้าขอให้เสียงหกปังปังพ่อจ๋าลูกจ๋าปังปังตลอดไปนะคะ ขยันมากอาอายทำดีมันก็จะได้ดีแบบนี้แหละโอ้โหทุกคนเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะภูมิใจในลูกจ๋าลูกสาวที่เก่งขนาดนี้อ่าทุกคนคือเป็นของขวัญที่ รวบรวมไปด้วยเพราะปีใหม่น่าจะยังไม่ได้ของขวัญกับทางพ่อจ๋าก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้จะเป็นวันเด็กแล้วนะคะทุกคนก็เป็นของขวัญวันเด็กไปด้วยแล้วก็ของขวัญปีใหม่ไปด้วยถือว่า พ่อจ๋าเนี่ยบอสโนบอกว่าให้ใส่เลยนะคะทองเส้นนี้น้องใส่แล้วคือสวยมากๆใส่แล้วแบบออร่ามันจับเสียเหลือเกินค่ะพี่น้องทองหนึ่งบาทไม่ใช่น้อยๆนะคะแล้วบอสก็เต็มใจที่จะให้น้องอาอายสกุณาพรและน้องก็รับมาด้วยความดีใจเห็นแค่สีหน้าก็รู้แล้วว่าน้องดีใจมากๆกับทองเส้นนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่พ่อจ๋าเอาอะไรให้น้องก็ดีใจ ขนาดตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นทองน้องเห็นว่าเป็นขนมมัดเมโล่น้องก็ยังดีใจแล้วนะคะ พอมาเห็นเป็นทองน้องยิ่งดีใจไปกว่าเดิม คือน้องน่ะแทบไม่ได้คาดหวังสิ่งใหญ่ ๆ กับทางพ่อจ๋าเลยมีแต่พ่อจ๋าน่ะมอบให้มอบให้อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าพ่อจ๋าเป็นพ่อที่น่ารักเป็นคนที่คอยรักคอยห่วงใยอาอายสกุณาพรเช่นเดียวกันค่ะอ่ะคอมเมนต์หลาย ๆ คอมเมนต์ก็ฮิวใจมาก ๆ เลยนะคะ บอกว่าพ่อจ๋าเนี่ยให้ของขวัญวันเด็กได้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะนะคะ แล้วก็คนเนี่ยคอมเมนต์เยอะ ตอนนี้ทยอยคอมเมนต์ไม่ใช่จะห้าหกร้อยคอมเมนต์แล้วหรอคะทุกคนคือเยอะจริง ๆ นะ หลานสาวน่ารักมาก ๆ ปากหวาน พ่อจ๋าก็อ่อนโยนละทวย หนูสมควรได้รับรางวัลสำหรับคนเก่งคนขยันเป็นเด็กดีของพ่อจ๋าแล้วก็ย่านุนะจ๊ะอ่ะ FC ยินดีกับน้องอาอายเพราะว่าน้องอายสกุณาพรเนี่ยสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ เพราะว่าน้องเป็นคนที่กตัญญูเป็นคนรู้คุณเป็นคนที่ช่วงนี้นี่ยิ่ง ปากหวานโพสต์นั่นโพสต์นี่คือดีมากๆ ยิ่งโตยิ่งมีความกระตือรือร้นกับการสานสัมพันธ์กับทางพ่อพ่อแม่ FC จากทางพ่อจ๋าย่านุนั่นเองค่ะ แล้วน้องก็ จากการที่ว่าน้องสามารถแบบจากที่สาวเนยดูมาน้องนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยอะขึ้นนะคะ จากที่มันเคยมีดราม่าว่าน้องดื้อซนอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วงนี้น้องก็ดีขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าช่วงที่มันปิดฤดูกาลอะ เป็นช่วงปล่อยผี เป็นช่วงที่น้องต้องพักผ่อนนะคะ ก็อาจจะมีติดเล่นไปบ้าง แต่ว่าพอกลับเข้ามาในโหมดทำงานน้องก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ อย่างเช่นเมื่อวานไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะร้อนจะไม่สบายแค่ไหนน้องก็สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ ยังไงก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่ามาฝากด้วยมาฝากบทเพลงใหม่ของน้องอายสกุณพรล้ำโขงบอกกันฮัก วันที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนะคะ คาดว่าเวลา เก้านาฬิกาน่าจะมีการ on air เป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักของทางบอสนกพงศกร แล้วก็ทางน้องอ๊ะอายสกุณพรมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์สาวเนยอยู่เรื่อยๆนะคะ